สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้จะเป็นการสร้างมุมให้เท่ากับมุมที่กำหนดให้นะคะ ยังเป็นเรื่องของการสร้างทางเลขาคณิตของนักเรียนชั้นม.1 อยู่นะลูก ในบทนี้เราต้องใช้วงเวียนทราบแล้วเนาะ งั้นสิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมในการที่จะสร้างนะคะ นักเรียนก็ต้องเตรียมวงเวียนให้พร้อมนะลูกนะ ในทุกครั้งที่จะทำงานที่จะมาเรียนรู้นะคะ คลิปนี้จะเป็นการสร้างมุมให้เท่ากับมุมที่กำหนดให้นะคะลูก ตัวอย่างนะคะ จงสร้างมุม ABC ให้สัญลักษณ์ข้างบนนี่อ่านว่ามุม ถูกไหมลูก ต้องอ่านให้ครบนะคะ ต้องอ่านให้ครบนะคะ จงสร้างมุม ABC ให้มีขนาดเท่ากับมุม POD ที่กำหนดให้โดยใช้วงเวียนเนี่ยเห็นไหม เขาให้เราใช้วงเวียนตลอด นั้นมุม POD คือมุมนี้เขากำหนดให้แล้วนะลูกนะ เขากำหนดให้แล้ว วิธีการเริ่มแรกนักเรียนก็ต้องไปเอาเส้นมานี่ครูลากเส้นมารอไว้แล้วนะคะ ไปเอาเส้นมา เอาเส้นมาลากไว้หนึ่งเส้น ทีนี้นักเรียนทราบแล้วว่าจะสร้างมุม ABC นักเรียนจะเห็นว่าตรงที่เกิดมุมต้องเป็นอักษรตัวไหนคะ อักษรตัวกลาง ตัวกลางคือ B ในที่นี้คือ B ใช่ไหมคะ งั้นนักเรียนต้องใส่ B ไว้ที่จุดปลายเส้น หรือจุดที่เราจะทำมุม B นั่นเองนะคะ ที่จะให้มันเกิดมุม B ต้องใส่ไว้นะคะ งั้นอันนี้ปลายเส้นก็ใส่ได้เลยนะคะ มันเป็น C ต่อมาเลยเนาะ BC ได้แล้ว เส้น BC เราจะสร้างมุมตรงจุด B โอเค ให้มีขนาดเท่ากับมุม POD ที่โจทย์ให้มา ใช่ไหมลูก โดยใช้วงเวียนด้วยนะ นักเรียนก็ต้องไปนำวงเวียนมานะลูก ไปนำวงเวียนนะคะ นำวงเวียนมา วงเวียนนะ ดูซิเส้นเล็กไหมนี่ เส้นใหญ่ ไปนำวงเวียนมาแล้ว ต่อจากนั้น ครูนำวงเวียนมาสองอันเลย เดี๋ยวเอาวงเวียนคืนไปหนึ่งอันก่อน ปึ๊บ <laughs> เอามุมกลับมา เอามุมไปไว้ที่เดิม โอเคนะลูกอ่ะ ไม่ <laughs> เป็นไร อ่ะต่อจากนั้นเราก็นำวงเวียนมานะคะกางวงเวียนให้รัศมี พอสมควรรัศมีพอสมควรนะลูกคำว่าพอสมควรต้องทำไมคะ ไม่น้อยไปไม่มากเกินไปนะให้หมุนแบบสบายๆให้หมุนแบบสะดวกนะคะกางน้อยไปมันก็หมุนลำบากเนาะ กางมากไปก็หมุนลำบากเหมือนกันนะคะ อ่ะ ต่อจากนั้นทำไงต่อคะ กางเวียนรัศมีพอสมควรนะ ต่อจากนั้นก็เขียนส่วนโค้งเลยลูกเขียนส่วนโค้งตัดแขนสองข้างของมุมเลยมุมจะมีแขนสองข้างใช่ไหม เราก็ตัดแขนทั้งสองข้างเลยลูกโอเค นะ ตัดแขนทั้งสองข้างเข้าใจไหม เอาใหม่นะเอาใหม่นะอ้าวเริ่มใหม่นะเริ่มใหม่นะ กางวงเวียนรัศมีพอสมควร ใช้จุด O ก็คือจุดยอดมุมนะคะเป็นจุดศูนย์กลางนะลูกเป็นจุดศูนย์กลางคำว่าจุดศูนย์กลางเอาตรงไหนวางคะตะปูแหลมๆใช่ไหมของวงเวียน แล้วก็เขียนส่วนโค้งตัดแขนสองข้าง ตัดแล้วนะคะตัดแล้วนะลูกหนูตัดได้ยัง ทำไปพร้อมกัน รัศมีตรงนี้ยังเท่าเดิมอยู่นะลูกยกวงเวียนมา ยกวงเวียนมารัศมียังเท่าเดิมนะใครขยับรัศมีแล้วเอาไปวัดใหม่นะคะใครขยับรัศมีเข้าออกแล้วลองเอาไปวัดใหม่ที่ยังเท่าเดิมอยู่ไหม นะคะรัศมีต้องเท่าเดิมนะลูกงั้นอย่าเวลายกวงเวียนออกมานี่อย่าไปขยับเข้าขยับออกไม่ได้ นะคะเพราะเราต้องการให้มันเท่ากันใช่ไหมลูก ต่อจากนั้นเรายกวงเวียนมาแล้วใช่ไหม ต่อจากนั้นเราก็ใช้จุด B เป็นจุดศูนย์กลาง มานี่จุด B เป็นจุดศูนย์กลางเพราะเราจะสร้างมุมตรงนี้ถูกไหมลูกจะสร้างมุมตรงนี้ ต่อจากนั้นก็เขียนส่วนโค้ง อันนี้เรามีแขนข้างเดียวเราก็ ตัดข้างเดียวนี่แหละแต่เลยไปหน่อยเลยไปนะให้มีรูปร่างลักษณะคล้ายๆนี่นะเพื่อจะหาอีกเส้นหนึ่งถูกไหมลูก ลองดูนะลองดูนะ รัศมีเท่าเดิมใช้ B เป็นจุดศูนย์กลางเขียนส่วนโค้งตัดแขนข้างนี้แหละนะลูกนะอ้าวโอเคนะ อ้าวต่อจากนั้นนักเรียนต้องไปวัดความกว้างของมุม นะไปวัดความกว้างของมุม วัดยังไงจุดตัดที่แขน จุดตัดที่แขนทั้งสองข้างลูกเมื่อกี้ตัดแขนสองข้างใช่ไหมคะ หนูก็ไปวัดเลยลูกเอาวงเวียนไปวัดที่แขนนะลูกนะ วัดที่แขนเลย อ้าวของหนูวัดหรือยังครูวัดแล้วนี่ นะ วัดที่จุดตัดของแขนนะคะนะนี่นะอ้าวครูวัดแล้วนี่ โอเคที่จุดตัดนะลูก ต่อจากนั้นเรามีจุดตัดที่รูปของเราหนึ่ง จุดใช่ไหม จุดตัดของเรามีหนึ่งจุดนะลูก ใช้จุดตัดของเราหนึ่งจุดนี่แหละเป็นจุดศูนย์กลางจุดที่มันตัดบนแขนข้างนี้เรามีข้างเดียวเมื่อกี้เนาะ เอามาวางไว้ที่ จุดตัดนะคะ ให้จุดตัดที่มีอยู่เนี่ยที่ได้มาทีแรกเนี่ยนะคะเป็นจุดศูนย์กลาง ต่อจากนั้น ก็เขียนส่วนโค้งเขียนส่วนโค้งนะคะตัดส่วนโค้งเดิมตัดไปตัดยังลูก ของครูตัดแล้วของหนูตัดหรือยัง เขียนส่วนโค้งตัด ส่วนโค้งใหญ่ที่รออยู่เมื่อกี้ โอเคยัง อ้าว ต่อจากนั้นหนูก็ลากเส้นนะ ลากเส้นนะลูก ลากเส้นลากเส้น อ้าว ลากนะลูกนะจากจุด B นะปลายเส้นไปยังจุดตัดถูกไหมคะ เมื่อกี้มันตัดกันตรงไหนเอาลากเลยไปได้นะไม่เป็นไรเลยไปเลยได้ลูก จะยาวแค่ไหนก็ไม่ ยาวแค่ไหนก็ไม่ เกี่ยวกับมุมนะคะ ไม่เกี่ยวกับมุมเลย โอเคนะโอเคนะเอาลากไปนะลูก ลากหรือยังหนูลากหรือยัง ของครูลากเดี๋ยว ของครู โอเคนะ อ้าวลากไป ชื่อ นะ ก็จะได้แล้วนี่ใส่อักษรอะไรลูก ใส่ A อ้าวใส่ A ไว้ อ้าวก็จะได้แล้วจะได้อะไรลูก จะได้มุม A B C ใช่ไหม A B C นะลูกนะ จะได้มุม A B C ตรงนี้นะ นี่ จะได้มุม A B C ก็คือมุมนี้เท่ากับมุม P O D แล้วนะคะตรงนี้เป็นวิธีการ สร้างมุมให้เท่ากับมุมที่กำหนดให้โดยใช้วงเวียนนะคะถ้ายังไม่เข้าใจยังไงเดี๋ยวนักเรียนดูซ้ำอีกครั้งหนึ่ง นะลูกนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ